เดี๋ยวค่อยชิมบ้างไหม
เดี๋ยวลองชิมกันนะพี่
เราชิมบ้างดิ อืม
สวัสดีจ้าพี่ๆสวัสดีช่วงก่อนเที่ยงนะคะ มื้อนี้ครึ้มบรรยากาศดีดีจ้าคือฝนสิตก มื้อนี้ พ่อใหญ่หลังจากแล้วภารกิจตัดหญ้านะคะ ตอนนี้ก็ให้ทำงานบ่ตกต่ำจักหน่อยจ้า ใส่กระโปรงให้น้องอินทผลัมต้นนี้พี่ๆกลางคืนมาอู้ยหลังบ้านนอนฟัง
นี่ได้แค่3 เส้นเท่านั้นที่นี่
เดี๋ยวจะไปเอามาให้อีกเด้อเยอะแยะเลย
อยู่ไหน
อยู่กออินทผลัมเก่าน้องได้กระโปรงหลากสีนะคะ เป็นถุงกระสอบข้าวสาร มีเงินซื้อถุง
ข้าวสาร
แต่อาจจะดีก็ได้นะพี่ๆหลังบ้านเทศเบิงระหว่าง
ดูมันลื่นนะ หนูอาจจะไต่แล้วตกเลยนะ
ถุงกระดาษที่เคยใส่ทุกๆปีกับกระสอบ
เอาตัวนี้ก่อนดีกว่า
เอามือ เอาที่ใกล้ๆพ่อใหญ่อะก่อน พอเอามือ เข้าไปตรวจอุณหภูมิรู้สึกว่าความเย็นจะเย็นดีกว่านะคะแต่บ่ฮู้ว่าน้องอาจจะกันน้ำบ่ได้ 100% คือถุงกระดาษก็ได้จ้ะ
หมูดาด23 บาทตัวนี้6 บาท
8.50 บาทถ้ามือหนึ่ง
นี่8 บาท 50 บาท
จะสามารถซื้อได้ ทั่วไป
อ๋อ
เขาเรียกว่าถุงกระดาษถุงเคลือบถุงกระสอบปุ๋ยเคลือบมันใส่ไม่หมดเพราะใหญ่มันยังเหลือ
ตู้เย็นก็เครื่อง
ที่มันอยู่ข้างนอกอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวหลังบ้านจะขึ้นไปถ่ายภาพข้างบนบ้านดีกว่านะคะเพื่อได้มุมที่สวยงามแต่พ่อใหญ่ปีนขึ้นปีนลงเอา นี่ค่ะ มุมบนบ้าน ก็จะชัดกว่า เสียงขายลูกปลาพันปลา คือแนมเห็นหัวเดินผู้ลางคน <laughs> แสดงว่าเฒ่าแล้วเด้นี่มีหัวเดินผม พ่อใหญ่เอาอยากชิมอ่ะทำไงจะไปได้แต่ว่าพ่อใหญ่พ่วงนั่นน่ะพ่อใหญ่ไปบ่ได้หรอกแต่ว่ามันเริ่มแล้วเด้น่ะเริ่มเป็นสีคาราเมลก็มี ตรงนู้นหน่อยสุกที่สุดกับพวงนี้
ไม่มีคาราเมลที่ไหนอะ
นี่ไงตรงนี้อ่ะ
ไหนเป็นยังไง
ตัวนี้
ตัวนี้มีคาราเมลด้วยไม่ใช่มันเน่าพวก คาราเมลบ้าแบบนั้น
<laughs> คาราเมล
คาราเน่าแล้วมันจะรับหนักค่อยได้หรือไง
อีกปีสองปีมันอาจสิโง่ยลงหนองก็ได้เด้เนาะ
มันเป็นไปได้หมดแล้ว ผมมีใครซื้อแปลงใหญ่นี่เนาะ ให้เราหนีซื้อแปลงใหญ่นะ
อุ้ยพี่ๆ ปลาฝูงปลานิล อุ้ยเป็นเกือบ 10 ตัว เฮ็ดจั่งใดเนาะ กล้องหลังบ้านคือซูมบ่ได้ เดี๋ยวจะสิพยายามซูมให้เบิ่ง
บอกซูมมันก็ตกใจนี้แหละ
นั่นจ้ะ แตกบ่พี่ๆ จ้า อ้าปากปะวับปะวับปะวับอยู่นั่น
เกือบ 10
โอ้ย เกือบ 10 พี่ๆ เนี่ยพุ้นน่ะ แต่ว่ากล้องแตกนิดจังหน่อย ขออภัยเด้อจ้า ตามประสิทธิภาพ นั่งเบิ่งปลาอยู่นี่ก็ บางเทื่อก็คืออยากกินอยู่เด้อ
โอ้ย บ่อยากกินแล้วเหรอ
พ่อใหญ่ว่าบ่อยาก แต่หลังบ้านอยากอยู่เด้อ สิพากินตั้งแต่ปลากระป๋อง
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด เอามาให้ซีมแหน่จังหน่อย
อะไรเด้
เอา บ่เอาเด้ คาราเมลนั่นบ่เอา บ่ นี่พ่อใหญ่เหลืองๆ
มันเน่าก็โกหกว่าคาราเมล โอ้ยเนาะ เอา เดี๋ยวค่อยชิม
เดี๋ยวลองชิมกันนะพี่
ๆ เราชิมบ้างดิ หวานนิดนึงแล้วก็
หวานนิดนึงแต่ฝาดเยอะๆ
ฝาด ฝาดชนิดติดคอครับ โอเค โอ้ย เลือดออกปวด
ฝนตั้งเค้ามาอีกแล้วนะคะ
เกี่ยวอะไรบ่เนาะทางนั้น ตัวใหญ่นะ
อันนั้นน่ะนะต้องใช้บันไดตั้งข้างล่าง แล้วก็ยืนขั้นบนสุดของบันไดอะน่าจะได้ ฮะ
ตัวนี้นี่ โอ้ มีแต่แมลงเจาะมัน
แสดงว่าอันนั้นพ่อใหญ่สละสิทธิ์แล้วนะคะพี่ๆ นั่นนะ บักใหญ่ๆ นั่น ไปบ่ได้ว่าซั่น เอ้า บ่ได้
ไปได้อยู่
ไปได้อยู่บ่ สิเก่งแท้
มันจะว่าจะเหาะไปด้านไหนมันต้นตัด ถ้าเกิดมันหักลงไปจะว่ายังไงอะ มันก็จะหัก
ง่ามันติสิหัก เพราะว่าพ่อใหญ่เอาผูกอันนั้นไว้ บ่แม่นบ่นั่น
ผูกต้นนี้แล้ว
เออ อุ้ย พ่อใหญ่อย่าไปเหยียบฮวงมันเด้อ สิปานของพี่นายกศักดิ์ซะละเนาะ จนได้ดามไว้ <laughs> กิ่งมันปริอะ มันจะหัก อุ้ย น่ากลัวมาก ขนาดคนดูยังมีความรู้สึกว่าน่ากลัวเลย เนี่ย ต้นใหญ่เลยพ่อใหญ่ ฝนมาแล้ว พี่ใหญ่ต้องลงมาแล้วแหละ
แสดงว่าปลาลูกคอกจะบ่ตายที่
ไม่ตาย
ฮวกเลยนะ
ฮวก ฮวกโลด
ทำไงล่ะ จะเอาเข้าได้ โอ้ มันคือเนาะ
โอ้ อย่าวางนะ
โอ้ย ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนที่ฝนมา ฝนมา
เราไม่มีท่ายืนเลยนะครับ
ต้องหา
ตายได้
ต้องหาบันไดยืนละพี่ๆ จ้ะ โอเคจ้ะพี่ๆ ได้สองจัน ลงมาก่อนพ่อใหญ่ หมู่บ้านนี่หลังบ้านไปซอยน้องฮวกอยู่นะคะ ฮวกกบ ลูกของกบ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะขอดน้ำอีกสองจุด แต่ว่าฝนมาก่อน อุ้ย ดีใจนะคะ น้องรอด เจอกันคลิปต่อไปจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า พี่หลังบ้านพามาเบิ่งแปลงหลักนะคะ จ้า ตัวนี้นี่ค่ะ สุดยอดของสุดยอดเนี่ย ที่หลังบ้าน ใส่กระโปรงไว้ให้นี่ นี่จ้ะ บ่ธรรมดาคือกันจ้า ตัวนี้ ใหญ่แฮง ว้าย น้ำไหลโจกๆ เลย ตัวนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนี่จ้าพี่ อุ้ย ลักกินซะ ลักของเจ้าของ นี่ละจ้ะ ว้าว